เลื่อยสำหรับงานช่างไม้นะครับ หรืองานไม้จากแบรนด์ Zetsaw ตัวนี้เป็น Dozuki นะครับ ฟันละเอียด สองร้อยสี่สิบ ซี่ ไม่ใช่ สองร้อยสี่สิบ ก็คือความยาวของใบนะ ยี่สิบสี่ เซนนั่นเองนะครับ พี สิบ ก็เป็นฟันละเอียดนะครับสำหรับตัดไม้ที่ไม่แข็งมากนะครับ ตัวเลื่อยด้ามพร้อมกับใบที่ติดตั้งมาแล้ว หนึ่ง ใบนะครับ เก้าร้อยหกสิบ บาทจากร้าน iToolmart ส่วนใบอย่างเดียวนะครับ หนึ่ง ใบที่เป็นแบบเดียวกันเลยนะ สองร้อยสี่สิบ เหมือนกันนะครับคือความยาวใบอะเนาะกับ พี สิบ เหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะนะ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สรุปคือถ้าซื้อเฉพาะตัวด้ามพร้อมกับใบนะครับหนึ่งอันพร้อมใช้เลยทั้งใบทั้งด้ามเนี่ย เก้าร้อยหกสิบ ถ้าซื้อใบสำรองไปเปลี่ยนมีด้ามอยู่แล้วนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับจาก iToolmart นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง ตัวเลื่อยเนี่ยก็เป็นเลื่อยที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วโดยแบรนด์ Zetsaw นะครับ Zetsaw นะครับ number คือ เจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง ส่วนตัวใบสำรองก็เป็น เจ็ดหนึ่งสองสอง นะครับ เพราะว่าเขาใช้คู่กันนะเนาะตามนี้เลยทำในญี่ปุ่นทั้งคู่นะครับ ส่วนไม้ที่จะแนะนำให้ใช้งานแล้วก็ตัดได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น pine ก็คือเป็นสนนะครับสนประเภทอะไรต่างๆ ก็ได้ cedar cedar ก็เป็นสนเหมือนกันสนอีกประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Douglas fir ก็เป็นสนเหมือนกัน สุดท้ายก็เป็น spruce ก็สนอีกนะครับ ก็คือตัดได้ สี่ ประเภทนี้หลักๆ คือใช้งานได้นะครับผม นี่หน้าตาก็จะเป็นเลื่อยหลังแข็งนะครับสำหรับบากทำเดือย หรือว่าเข้า fitting เฟอร์นิเจอร์นะครับ Dozuki fine หนึ่ง piece หนึ่ง piece นะครับ เรามาดูกันที่ตัวด้านหลังนะครับ ภาพตัดขวางของเลื่อยก่อนละกันว่า ตัวนี้จะมีบอกว่าเป็น impulse hardened teeth นะฟันชุบแข็งทนการใช้งานนะครับ แข็งเป็นพิเศษเลยนะครับ แอปพลิเคชันหรือว่าการใช้งานคือเหมาะกับการตัด tenon ก็คือเป็นเดือยนะครับ ตัดบ่าเดือยนั่นเองเนาะ shoulders นะครับ แล้วก็เป็นความตัดเป็นการตัดที่แม่นยำนะครับสำหรับทำจอยสำหรับงานไม้นั่นเอง woodwork นะครับ นี่เป็นบากเดือยบากอะไรพวกเนี้ยนะครับนี่นะ furniture restoration คือซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์หรือว่า tenon ก็คือเป็นทำเดือยทำบ่าเดือยนั่นเองนะครับ replaceable blade คือใบเปลี่ยนได้ สามารถจะใช้ใบได้ สอง แบบก็คือ Dozuki Fine สองสี่ศูนย์ พี หนึ่งจุดศูนย์ คือที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ คือไอ้แบบเนี้ยนะครับห่อสีฟ้าแบบนี้นะครับ กับอีกอันนึงคือ Dozuki Hardwood พี สองสี่ศูนย์ เหมือนกันก็คือเป็นความยาวนะอ่าสองสี่ศูนย์ เหมือนกัน พี หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช้ตัดไม้แข็งนะครับ ใช้ด้ามเดียวกันได้นะครับความลึกในการตัดไม่เกิน ห้าสิบมิลลิเมตรหรือว่า ห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนความหนาของใบคือ ศูนย์จุดสาม มม ไม่ถึง หนึ่ง มิล ศูนย์จุดสาม เองนะ ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ด้วย ไม่ถึงครึ่งมิลเลย บางมาก ส่วนระยะ pitch นะครับ ระยะ pitch หนึ่งมิลลิเมตรก็คือมีฟันทั้งหมด อ่ะมีฟันทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า ที พี ไอ ระยะ pitch คือในช่วงในช่วงเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ มิลของเขานะครับ มีฟันอยู่นะครับ เรียงอยู่ที่ ยี่สิบห้า ที พี ไอ คือ อ่า ที พี ไอ คือ tooth per inch นะครับ หนึ่ง นิ้วนะครับ หนึ่ง นิ้วมีฟัน ยี่สิบห้า ซี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสแกน คิว อาร์ code ไปดูคู่มือกับข้อมูลทางเทคนิคนะครับ Technical Tech Tech Movie ได้เลยนะครับ วิธีใช้วิธีอะไรของเขาอยู่ในนี้ สแกน คิว อาร์ code เข้าไปนะครับ แล้วก็วิธีเปลี่ยนใบก็คือใส่ถุงมือก่อนแล้วใส่เครื่องป้องกันตาด้วยนะครับ สอดแผ่นใบมีดเข้าไปที่สันนะครับ เกี่ยวเข้าไปที่จุดหมุนตรงนี้นะครับ หนึ่งยัดเข้าไปแล้วก็ค่อยดันใบมีดขึ้นนะ ใบเลื่อยขึ้นนะ แท็บนะครับ ก็ดันขึ้นแบบนี้ วิธีถอดคือหงายสันขึ้นแล้วก็เคาะที่สันหนึ่งทีนะครับ แล้วค่อยเคาะที่ปลายออก ป้องๆ มันก็จะหลุดออกมานะครับ บริษัทโอคาดะฮาร์ดแวร์ Manufacturer ผลิตในญี่ปุ่น มาดูกันเลยนะ คุยกันนานแล้วหน้าตาเป็นยังไง เปิดออกมานะครับ อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆรูดออกมา เนี่ยก็จะมีกระดาษกันสนิมมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปลอกกระดาษนะครับ ซึ่ง <coughs> เวลาจะเอากระดาษออกก็แกะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะรูดก็ได้นะ ผมกลัวมันบาดมือนะครับ ก็มาดูกันนะ นี่นะครับ ตัวเลื่อยนี่ก็จะเป็นเลื่อยที่ใช้สำหรับงานซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือว่าบากเดือยโดยเฉพาะนะ ซึ่งมันจะมีหลายแบรนด์ด้วยกันนะ จะมีโชกุนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าโชกุนไม่ค่อยมีขายแล้วนะครับ มีขายบางที่แล้วก็พอดีไป iToolmart เขาขาย Zetsaw พอดีนะครับ ผมเห็นอยู่นานแล้วเหมือนกัน ใบเป็นสเตนเลสหรือเป็นเหล็กโครมนะครับ มีความยืดหยุ่นของใบสูงเลย แต่ว่าเขาทำใบมาบางเพื่อครองเลื่อยที่ต่ำนะครับ แล้วลดการเสียดทานเวลาบาดตัดเลื่อยนะครับ บากลงไป แต่ว่าพอใบมัน flex มากมันก็จะไม่ตรง เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำหลังแข็งมาแบบนี้ โอกาสที่ใบมันจะ flex หรือว่าแนวตัดจะเบี้ยวก็จะน้อยลงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะบอกเป็นทำในญี่ปุ่น Dozuki fine Dozuki เป็นชื่อประเภทของเลื่อยนะครับทำเดือยทำบ่าเลื่อยนะครับ สองร้อยสี่สิบ คือเป็นความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ สองร้อยสี่สิบ มอมอนั่นเอง พี สิบ ก็คือเป็นประเภทของฟันหรือว่าเป็นเหล็ก หรือว่าเป็นลักษณะของประเภทที่ใช้ตัดไม้ สี่ ประเภทที่บอกก็คือเป็นสน cedar Douglas fir แล้วก็ spruce นะครับ ก็ใช้ process พวกนั้นได้ ถ้าตัดตัดไม้แข็งกว่านั้นก็ต้องใช้ใบอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ หลังค่อมๆ ตรงๆ เป็นแบบ pull stroke คือดึงถอยหลังตัด ดันไปข้างหน้า reset ดึงถอยหลังตัดนะครับ ส่วนการเปลี่ยนก็เขาบอกว่าเคาะแป้งแป้งมันก็จะเด้งออกมา แล้วก็ใส่ก็คือใส่ด้านนี้เข้าไปก่อน แล้วก็จับแล้วก็ดันตึกนะครับ ด้ามแกนข้างในเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแมกโนเลียนะไม้แมกโนเลียซึ่งน้ำหนักเบาแล้วมีความเหนียวเบามากเลย แล้วก็ด้ามที่พันด้านนอกจะเป็นหวายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหวายจริงด้วยนะ พันหวายมา จะมีถลอกถลอกบ้างธรรมดานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไปก็ดำนะครับ ด้ามก็ตรงๆแบบนี้จับชักได้ไม่มีรูอะไรนะครับ เบาๆแบบนี้เลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น ตัวของด้ามเลื่อยกับตัวใบนะครับที่ติดตั้งมาแล้ว ส่วน ใบอย่างเดียวเขาก็ห่อกระดาษมาเหมือนกัน ก็คือเหมือนกันแหละนะ ผมจะแกะให้ดูนะครับว่า ตอนยังไม่ใช้งานหน้าตาเป็นยังไง เนี่ยมันก็จะเป็นเดือยแบบนี้ อ่านะครับก็เกี่ยวเข้าไปตอนใส่ก็คือแบบ แหย่อย่างนี้เข้าไปก่อน จึ๊กแล้วดันดันขึ้นแล้วเคาะปึ้งขึ้นมันก็จะล็อก เวลาจะใช้จะเอาออกก็หงายขึ้นแล้วเคาะแป้งมันก็จะหลุดนะครับ ก็โยกออกมาแล้วดึงออกแค่นั้นเลย กระดาษที่เขาห่อมาเนี่ยนอกจากจะกันบาดแล้วด้วยนะครับ มันยังเป็นกระดาษที่มีการเคลือบน้ำมันนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นละอองน้ำมันอะป้องกันสนิมมาเล็กน้อยด้วยนะครับ ก็ ช่วยยืดอายุแล้วก็ช่วยในการเก็บรักษาให้ได้นานขึ้นด้วยนะครับ ก็ ใบสำรอง สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็ฟันเลื่อยเนี่ยไม่ต้องไปลับนะมันแข็งมากนะครับ ก็คือใช้หมดคมก็ทิ้งเลยนะแล้วเปลี่ยนใบเอานะครับ นี่ก็เป็น Zetsaw นะครับ Fine Edge นะครับคมเลื่อยแบบ พูสโตรกนะครับ จาก แบรนด์นี้นะครับ Zetsaw ลองดูแล้วกันว่าเผื่อว่า อยากจะใช้งานกันก็ ลองดูนะครับ หลายคนจะเข้าใจว่ามัน สี่ร้อยแปดสิบ บาทมันไม่ใช่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยเฉพาะใบอย่างเดียว อันนี้ มีตัวมันด้วยนะครับ มีด้ามมันด้วยก็ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับนี่ไม่รู้จะถ่ายปกยังไงละ อย่างนี้ อย่างนี้แล้วกัน ชึบนะครับ ตัดไม้ไม่แข็งมากนะครับ ตัดไม้ไม่แข็งมาก Zetsaw Dozuki ตามนี้เลยนะครับ อย่างนี้ดีกว่า ชึบ ชึบ เออ อย่าเข้าใจผิดว่า สี่ร้อยแปดสิบ นะ ไม่ใช่นะจ๊ะ โอเค ก็ รีวิวย้อนหลังดูใน playlist hand to แล้วก็ ใน อะไร Sharp ได้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.